เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนครับ ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 มีความรุนแรงมากขึ้น และอาจส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จึงมีมติเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 จึงขอเรียนทุกท่านให้ทราบว่า โรงเรียนวัดอุทัยธาราม โดยคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร พร้อมแล้วครับสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 สำหรับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดอุทัยธารามของเรา เราได้จัดการเรียนการสอนใน 4 รูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ On Air ซึ่งเป็นการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์ โดยใช้สัญญาณดาวเทียม DLTV ถ่ายทอดสดตามตารางที่กำหนด ในรูปแบบที่ 2 เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand ซึ่งเป็นการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น การเรียนการสอนย้อนหลังผ่านเว็บไซต์ YouTube หรือลิงก์วิดีโอต่างๆ โดยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต สำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ 3 เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ครับ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนด้วยการนำส่งเอกสาร เช่น แบบฝึกหัด ใบงาน หนังสือเรียน และสื่อการเรียนรู้อื่นๆ ทั้งนี้โรงเรียนวัดอุทัยธารามของเราได้นำส่งเอกสารต่างๆ เหล่านี้ ถึงท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนทางไปรษณีย์เพื่อความปลอดภัยครับ ในรูปแบบสุดท้าย คือเป็นการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เป็นการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสดผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ในลักษณะการสื่อสารสองทางระหว่างครูและนักเรียน เช่น การเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Zoom Google Meet และโปรแกรม LINE เป็นต้นครับ ทั้งนี้โรงเรียนได้จัดเตรียมช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนในหลากหลายช่องทางครับ หากมีข้อสงสัยและเกิดปัญหาในระบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน โปรดแจ้งและสอบถามกับคณะครูและบุคลากรได้ตลอดเวลาครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนทุกคน ให้ก้าวผ่านวิกฤตภัยของโรคระบาดนี้ไปได้อย่างปลอดภัยครับ และที่สำคัญลูกๆนักเรียนและเราทุกคนได้เรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับวิถีปฏิบัติใหม่ หรือ New Normal นั่นเองครับ และขอทุกท่านมั่นใจว่า คณะครูและบุคลากรของโรงเรียนวัดอุทัยธารามทุกคน พร้อมที่จะพัฒนาลูกๆของท่าน ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆก็ตาม สวัสดีครับ